เห็นข่าว แอร์เปิดได้แล้วนะครับแต่ว่าผม กำลังคิดอยู่ว่า ผมจะเสียค่าเครื่องบินไปที่เขมรหรือเปล่า เพราะว่าฮุนเซนมันเปิดสนามบินครับ ไอ้ฮุนเซนมันเปิดสนามบิน มันลงทุนไปไม่รู้มันเอาเงินส่วนตัวลงทุน ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีอยู่เป็นแสนล้านนะครับเอาเงินไปลงทุน ตก 50,000 ล้าน เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย เปิดแอร์เย็นฉ่ำ ทั้งสนามบินเลยมันบอกว่าเหนือกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ปรากฏไม่มีเครื่องบินไปลงสักลำหนึ่ง <laughs> มีแต่ขอทานไปนั่งกันเอาแอร์ครับ ไอ้ฮุนเซน ผมว่ามันบ้าแล้วนะครับไอ้ฮุนเซนนะครับ กะว่าจะเอาเงินคนมีเงินเนี่ยมันจะทุกข์ใจ คนมีเงินมันจะทุกข์ใจ ทุกข์ใจว่าจะต้องบริหารเงินยังไงให้มันงอกมันเงยนะครับ ไอ้ฮุนเซนเอาเงินไปลงทุน สนามบินนะฮะโอ้โห สะใจจริงๆนะครับบาปกรรมตามทันมึงแล้วไอ้ฮุนเซนสนามบินมึงไม่มีเครื่องบินไป ท่านลองไปติดตามทางไอ้อะไรวะเขามี ช่องทางที่จะติดตามสนามบิน ไม่มีเครื่องบินไปที่เขมรเลย นะครับ แล้วมาคุยโม้ว่าโอ้โหสนามบินมันเจริญก้าวหน้ากว่าสนามบินสุวรรณภูมินักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลเข้าไป นะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับโอ้ขอบคุณนะมึงใจบุญฮุนเซนนะครับ เริ่มเห็นว่าประชาชนเขาเดือดร้อน เขาร้อนเขาไม่มีแอร์ไม่มีไฟฟ้าใช้มันเปิดแอร์ให้ขอทานไปเต็มสนามบินเลย <laughs> เอ้ย นกพิราบก็ดีใจนะครับได้ที่ขี้ใหม่นะครับได้ที่ขี้ใหม่สนามบินเขมรนะฮะ <laughs> มันจะมาลงทุนซื้อบางจาก ซื้อหุ้นกิจการบางจากประเทศไทยกะหวังกำไรนะครับ แต่ทางกองทุนเขาก็ไม่ยอมขายให้นะครับมันก็โกรธนะครับ โอ้โห <laughs> เปิดสนามบินเราก็ตกใจเฮ้ยเอ้ยคู่แข่งสนามบินสุวรรณภูมิมาแล้วนะครับเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมิกับสนามบินเขมรนี่มันไม่ไกลกันนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีคนเลย ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้าลงก้าวหน้าลงนะฮุนเซนนะมาเนี่ยนะฮะ มันหวังอย่างนี้ครับ <laughs> ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันหวังว่าช่วง คาบเกี่ยวระหว่างรัฐบาลใหม่กับรัฐบาลเก่าเนี่ย รัฐบาลใหม่เนี่ยตอนนี้ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ได้รับโปรดเกล้ามาเป็นนายกแล้วแต่ยังไม่เริ่มทำงานยังไม่ได้นะครับ อยู่ระหว่างฟอร์มคณะรัฐมนตรีนะครับตรวจสอบคุณสมบัติใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับกว่าจะเสนอเข้าไป จะเริ่มทำงานได้ก็ต่อเมื่อนำคณะรัฐมนตรีรวมทั้งตัวท่านนายกด้วยเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแถลงนโยบาย แต่ว่ามันมีการประชุม JBC มันก็อาศัยช่วงนี้ครับช่วงท่านพลเอกณัฐพลเนี่ย รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช้อำนาจรัฐบาลเก่าอยู่นะ ยังใช้อำนาจรัฐบาลเก่าอยู่นะครับ การใดที่พลเอกณัฐพลไปเจรจากับเขมรตกลงกันยังไงนี้ไม่ใช่อำนาจรัฐบาลใหม่นะ รัฐบาลใหม่ยังไปสั่งงานไม่ได้อนุทินยังไปสั่งงานไม่ได้นะครับ ปรากฏว่า ท่าน ก็ไปประชุมตามกรอบแหละครับท่านพลเอกณัฐพลเนี่ยนะครับท่านไปประชุมตามกรอบนะครับก็ไปคุยกัน ตอนนี้ช่วงมันคาบเกี่ยวไง ใหม่ยังไม่รับนะครับเก่าก็ยังไม่หมดอำนาจถือว่ายังเป็นรักษาการนะครับ ปรากฏว่าท่านอ้างว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เดือดร้อนนะประเทศที่3เดือดร้อนนะครับเขามีโรงงานผลิตชิ้นส่วนอยู่ในประเทศไทยและโรงงานประกอบอยู่ในเขมรหรือโรงงานผลิตชิ้นส่วนในเขมรโรงงานประกอบในประเทศไทย ก็ไม่รู้นะครับทำให้แรงงานที่ ประกอบกิจการเนี่ย ประมาณ 30,000 คนเดือดร้อนนะครับขอให้เปิดจุดผ่อนปลนหน่อยไม่ใช่เปิดด่านปกตินะครับจุดผ่อนปลนนะครับปรากฏว่าโอ้โหคราวนี้ สบายเลยครับ รถทัวร์ลง รถทัวร์ลงเลยครับผมก็เห็นใจนะ รถทัวร์ลงเลยไม่ฟังเสียงแล้วคนไทยยังแค้นอยู่ ยังแค้นอยู่ฮะ ยังแค้นไอ้ห่าทหารขาขาดไปตั้ง7รายแล้วเสียชีวิตไปตั้ง18เจ็บ ได้รับบาดเจ็บไป600กว่าคนประชาชนตายไปอีกเจ็บอีก เขาจะดัดสันดานเขมร นะครับอยากให้ปิดด่านแล้วล้อมรั้วกูไม่คบค้ากับมึงแล้วนะครับ โอ้ยท่านอนุทินยังโชคดีนะ ที่ยังไม่ได้บริหารยังไม่ได้ชี้แจงนโยบายแล้วก็ส่งตัวแทนไปคุยนะครับ มันต้อง อาศัยช่วงจังหวะ เวลา ค่อยเป็นค่อยไปครับ นะครับ ต้องอาศัยระยะเวลาหน่อย ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องคุยตรง บ้านหนองจานให้เรียบร้อยก่อนว่ามึงจะเอายังไงวะ กัมพูชาจะเอายังไงสองมึงถอนทหารมึงไปให้หมดก่อน ถอนไปให้หมดก่อนนะครับไม่ต้องมาเสือกบอกว่าต่างคนต่างถอนต่างคนต่างนั่นนะครับ มึงมาลุกลานก่อนมึงถอนไปก่อนเลยถอนไปให้หมดเลยไอ้ส้นตีนถอนไปให้หมดนะครับแล้วก็มาตั้งหน้าตั้งตาส่งทหาร เดินดินมา ตามแนวชายแดนไม่ติดอาวุธนะครับมาเก็บกู้ระเบิดไปให้หมดแสดงความจริงใจอย่างนั้นก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยกันนะครับ นี่โชคดีท่านอนุทินนะครับที่ยังไม่ได้รับหน้าที่นะครับ ถ้ารับหน้าที่ข่าวนี้ออกมาก็เดือดร้อนท่านอนุทินอีกนะครับ ท่านอนุทินยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร นะครับ ท่านอนุทินยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะครับถือว่ายังไม่ได้บริหารบ้านเมืองนะครับ ไอ้เสทหารเขาบอกนะครับ ก็โกรธสิ พลเอกมนัสจันดีบอกว่า ถ้าต่อไป ทหารจะต้องสูญเสียขาอีกนี่จะปะทะเลยนะฮะแม่พลเอกมนัส สะใจโกนะครับพอๆกับแม่ทัพภาคที่2นะครับ <laughs> สะใจโกนะครับ แต่อำนาจจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ทางกองทัพบกครับ ท่านมนัสนี่เสทหารนี่ท่านจะ เขาเรียกเป็นเสบกสูงสุดนะครับ ผมว่าอำนาจสั่งการโดยตรงเนี่ยมันจะอยู่ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่1ภาคที่2และผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ แต่ว่า โดยโครงสร้างเขาก็ถือว่า เส กองทัพเนี่ยคือเสบกสูงสุดเนี่ยก็สามารถที่จะประสานงานได้นะครับแต่จะสั่งให้ยิงโดยตรงเลยอะไรเลยเนี่ยมันจะต้องผู้บัญชาการทหารบก นะฮะ จะเป็นอย่างนั้นนะครับกรอบการบริหารงานนะฮะ แต่ว่า